สวัสดีค่ะ พี่น้อง มากินข้าวน้ำกันพี่น้องค่ะ ผัดปลากระป๋องส้มตำไก่ไต้น้ำผักอันมะละ กินหลายคนอยู่เด้อเป็นผู้เดียวพระเจ้าบ่กล้าเข้ากล้อง เหยื่อมั้งเหยื่อเอาเขา
ลมมันตีแห้ง
อืมอันไปต้องคนประฝันลม
อืมนั่นแหละปิดนะ กินได้แค่นี้แหละ
เดี๋ยวเวลาพี่เตียบจะได้อ้วนๆ
อืมพี่น้ำหนักขึ้นอีกสองโล
เนาะ
อ้วนเกินไม่ไหว
เอ้าพี่กบเอาปะเบียร์
เหนื่อย
กินเลยทำมาด้วยน้ำด้วยเราก็ไปต่อยาดองพี่น้อง
ตอนนั้นมึนเลยกินยาดองอ้าวเรากินสองขวดหมดปะ
อะไรนะ
ยาดองวันนั้นอะ
ไม่หมด
โอ้เมาแล้วน่ะพี่อะ
หนูยังคิดว่าไอ้ออมเอาขวดนั้นมาให้ละลายเหรอออมบอกไม่ใช่
เอาขวดนั้นแหละให้นาลายเหรอขวดที่กินกัน
อืมอืมผักหลังผัก
ข้าวถ้ามันจะเห็นหน้าน้องอะมันจะเหลืองนะแปลกหน้าน้องมันออกแล้วไง
เหรอ
อืมมันจะเหลืองมันเหลือง
พี่ตีบเอาปะ
อะไรเนี่ย
เบียร์เอาปะ
ยังไม่มีแม่อยากกินกินเปล่ากินเบียร์ไม่ไห
อืมพันผสมเขาแข็งพี่น้อง
ถ้ากินเบียร์ไม่มีน้ำแข็งไม่อร่อย
บางปะ บางอยุติซะเนาะ
น้ำแข็งในตู้
อ่ะ
น้องมิ้นถือมาเยอะจัง
กินเบียร์
พอจะเอาใส่
อืม
นะ
เออ
เขาเสาไปเจ้ะอืมเห็นแม่ค้าได้
คานมาทั้งพี่หนิงลงคลิปอีก อีหยังนะ
อ๋อตอนนี้ยังลงอยู่ว่างั้น
อืมกินไปรถ
ว้าว
อืม
เบียร์ว่าเย็น
อืมวางไว้หน่อย
ซิมเบิงซิมเบิง เอานี่จานน้อยๆนี่ก็ซิมเบิง เนี่ย
พี่ข้าวติดมือ
คนเหนือไงกินข้าวเหนียวติดมือ
กิน
ข้าวนึ่ง
ข้าวนึ่ง
ข้าวนึ่งเดี๋ยวเราไปบ้านเราข้าวมาอยู่เนี่ย
จับอยู่เนาะ เอาสั่นๆเลยนะพี่น้อง
อ๋อ
แต่สิลงให้เบิ่ง
หาหมองจบไป
แมน
พี่สาวชวนไปชัยภูมิไม่ไป
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามด้วยค่ะแล้วกินกันลายลังกองพี่น้องค่ะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ